ก็มาสวัสดีครับ วันนี้ก็นำหลานเจ้าฉลามนะฮะ มาเปิดแบ่งนะครับผม โกเซมบอกสายจักรินนะครับ 6 เดือนนะครับรอยชนอยู่2526ครับ รอยชนเต็มโครงอยู่2526ตัวนี้ผมจะเปิดไว้ 2,500 รวมส่งนะครับ 2,500 รวมส่ง สวยนะครับ ใครชอบสายโกเซมก็ ทักได้นะครับ สายแม่จะเป็นอาทิตย์ปีใหม่เพชรดำ ตัวนี้ผมจะเปิดไว้ 2,500 รวมส่งนะครับ 2,500 รวมส่ง สนใจพร้อมปิดก็ทักได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0821648653 นะครับ ID Line ก็ทักตามเบอร์ได้นะครับ ยังไงก็สนใจก็ทักได้นะครับ โทรสอบถามโทรคุยกันได้นะครับผม ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ